แนะนำเส้นทางเดินป่าเนปาลใช้เวลาไม่มาก เดินไม่ยากและวิวสวยมาก เส้นทางนี้ก็คือ Langtang Valley Trek ครับ ช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆสำหรับการ trekking ชมเทือกเขาหิมาลัย เพราะว่าเป็นฤดูใบไม้ผลิที่ประเทศเนปาล อากาศอบอุ่นขึ้น ท้องฟ้าก็แจ่มใสสำหรับเส้นทาง Langtang Valley Trek ถือเป็นเส้นทาง trekking ที่นิยมอันดับต้นๆของเนปาล เป็นหุบเขาที่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติลังตัง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเมืองหลวงกาฐมาณฑุ ซึ่งเส้นทางนี้เราจะได้สัมผัสความสวยงามของธรรมชาติ ทั้งป่าไม้ ลำธาร และภูเขาหิมะ รวมไปถึงศิลปะและวัฒนธรรมแบบทิเบตครับ โดยส่วนตัวผมเคยมาที่นี่ในเดือนพฤศจิกายนปี 2022 เป็นทริป 9 วัน ซึ่งประกอบด้วยวันนั่งเครื่องบินไปกลับ 2 วัน วันนั่งรถไปกลับกาฐมาณฑุอีก 2 วัน และวัน trekking อีก 5 วันครับ ซึ่งระยะเวลาอาจจะมากกว่านี้ หากมีการขึ้นยอดเขาเพิ่ม หรือไปทะเลสาบโกไซกุนดาซึ่งอยู่บริเวณใกล้เคียงกันครับ การ trekking เส้นทางนี้ถือว่าไม่ยากมากครับ ใช้เวลาเดินวันละ 5-7 ชั่วโมง และที่พักค่อนข้างสะดวกสบาย สำหรับผมไฮไลท์ของการมาที่นี่ก็คือการได้เห็นธรรมชาติที่ผสมผสานกับวัฒนธรรมแบบทิเบตอย่างลงตัว โดยเฉพาะช่วงเวลาที่ได้เดินผ่านกำแพงหินโบราณ และเบื้องหน้าเป็นภูเขาหิมะลูกใหญ่ รวมไปถึงการได้ขึ้นยอดเคียจินลี เพื่อชมภูเขาหิมะที่ล้อมรอบสวยงามอลังการมากครับ เพื่อนๆมีเส้นทาง trekking ที่เนปาลที่ประทับใจที่ไหนอีก มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ